สวัสดีค่ะ Sherrypim ค่ะ และแล้วคลิปนี้มันก็เกิดขึ้นจากคำเรียกร้องของ 1 2 3 5 คนรวมเชอรี่ด้วยนะคะ <laughs> ก็คือคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปที่จะมาแชร์วิธีการหนีบผมนะคะของเชอรี่เอง มันก็คือต่อเนื่องมาจากคลิปที่เชอรี่ haul พวกhair clip นะคะที่ซื้อมาจาก Shopee นะ โอเค วันนี้เนี่ยก็คือได้ฤกษ์แหละ ก่อนอื่นต้องบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนว่าผมเชอรี่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะฟูนิดนึงนะคะ เพราะว่า อยู่ในช่วงที่หลีกเลี่ยงความร้อนนะ แล้วก็เป็นคนผมหยักโศก เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะฟูๆนิดนึงนะ เชอรี่อ่ะรู้สึกว่าถ้าผมตรงแล้วหนีบอ่ะจะสวยมาก หรือถ้าไม่ตรงอ่ะก็คือเป็นลอนไปเลยแล้วหนีบก็จะสวยมากเหมือนกัน แต่ฟูๆเนี่ยมันก็จะ สวยเหมือนกัน อะไรวะ แบบแรกนะคะที่เราจะแนะนำทุกคนก็คือจะเป็นการม้วนแบบธรรมดาทำการรวบก่อนเลย รวบนะคะ ให้มันอยู่ต่ำๆหน่อยนะ เพราะว่าเชอรี่ผมยาว เพราะฉะนั้นมันต้องใช้แบบพื้นที่ในการม้วนค่อนข้างเยอะนะ แล้วเราก็ม้วนได้เลยค่ะ โดยเชอรี่จะม้วนบิดมาทางนี้นะ เห็นไหม ม้วนบิดมาทางขวานะคะ แล้วเราก็ม้วน เนี่ย จริงๆแล้วมันคือแบบเราอยากให้ผมตรงเนี้ยมันบิดไปทางไหนแล้วก็บิดไปทางนั้นน่ะแต่คือเชอรี่ชอบบิดไปทางขวานะ ก็จะบิดมาอย่างนี้ นะคะแล้วเราก็ม้วน หลังจากนั้นอันนี้เนี่ยเราก็หักเก็บอย่างนี้นะคะ นี้ ตรงนี้เนี่ยก็คือเราก็ บิดมันเข้าไปแบบว่าซ่อนข้างในอย่างเงี้ย เนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ บิดตรงกลาง แบบนี้นะคะแล้วก็บีบๆให้มันแน่นๆเนอะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็จะทำการดึงผมนะคะให้มัน ลุยๆออกมาให้มันเป็นธรรมชาติเนาะ ให้เหมือนกับว่าเฮ้ยฉันไม่ตั้งใจเลยว่ะมันแบบสวยเองอะงงมาก ด้านหน้านะคะก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะเชอรี่ดึงผมออกมาเป็นประมาณนี้เนาะ อันนี้นะคะจะเป็นการม้วนแบบว่าเราไม่ได้แบบว่าหมุนๆตรงนี้ให้มันเป็นเกลียวเนาะแต่เราจะ บิดไปเลยนะคะ โอเคทุกคนเราเริ่มเลยนะ บิดนะคะทุกคนบิดอย่างนี้ บิด เป็นเกลียวมันจะเป็นเกลียวแบบนี้นะคะแล้วเราก็ เอาขึ้นมา อย่างนี้ นะ เอาขึ้นมาอย่างนี้เลยหลังจากนั้นเรากะนิ้วไว้ตรงนี้แล้วเราก็ บิด นะคะเอามาลงมา อย่างนี้ แล้วเราก็ เก็บ เวลาเรามองมันจะไม่เป็นม้วนๆมันจะเป็นเหมือนกันแบบเอาผมมาถมๆๆๆกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะสวยไปอีกแบบ แล้วก็ดึงผมเราลงมา นี่นะคะ คือความเนี่ยมันก็จะได้ความแบบดูแบบ ลุยลุยลุงลังลุงลังอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่มันดูไม่ตั้งใจแต่มันดูแบบ มันดูผมเป็นเส้นๆอะไรอย่างเงี้ยดีอะเชอรี่ชอบแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นครึ่งหัวแหละ เราจะทำการใช้นิ้วโป้งนะคะ นี่ ในการที่จะ ขยึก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 อย่างนี้นะ นี่ ฉันรู้สึกว่าการที่เราแบบใช้นิ้วโป้งอะขยึกขยึกมันอะแบบว่าให้มันเป็นแบบ ขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลงมันจะเป็นขึ้นลงขึ้นลง ทุกคนนึกออกปะแบบขึ้นลงขึ้นลงผมมันจะไม่ได้แบบว่าเหมือนกับการแสกไปตรงๆพอแสกไปตรงๆแล้วมันจะเหมือนเป็นแผ่นๆเป็นปีกๆอย่างเงี้ยเห็นไหมขยึกขยึกขยึกนะคะใช้นิ้วโป้ง นะ แล้วเราก็ ใช้นิ้วสางให้ผมมันเรียบนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราทวิต เขา สักสองรอบ 1 2แบบนี้ แล้วเราก็หนีบได้เลยค่ะ
Trying to find another way. Yeah, I think my head always knew it, but I didn't tell my heart. Let go, I couldn't do it without falling apart. So give me something, give me something now. Oh, give me a fix, tell me if it's whatever that's wrong. So give me something, give me something now. Oh, give me a fix, tell me if it's whatever that's wrong.
เราจะ ทำแบบนี้นะคะเราจะไม่ขยึกและเราจะไปตรงๆเลย ไปตรงๆ แบบนี้ นะ กะ ระยะเอา แต่ว่าอันเนี้ยเราจะลงไปลึกนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ต้องแบบว่าจับผมมาเยอะอะนึกออกไหมทำแบบเหมือนเป็นผิวบางๆข้างบนพอนะ แบบนี้นะคะ ก็จะลงมาเยอะนิดนึง จากนั้นนะคะเราก็จะทวิตหนึ่งรอบนะคะ เดี๋ยวฉันจะเก็บผมตรงนี้ไปด้วย ทวิตหนึ่งรอบแบบนี้ สองรอบแล้วกัน ทวิตสองรอบ แล้วก็ดันขึ้นไป นะทุกคนดันขึ้นไป เห็นไหม หัวมันจะแบบเป็นหัวทุยๆอะไรอย่างเงี้ย สวยดี
Isn't it funny we came to that? I thought I won you over, but you
มันจะได้ความหัวพอง หัวมันจะแบบพองขึ้น แล้วก็เนี่ย ดูข้างหน้ามันก็จะดูเป็นแบบเป็นหัวพองโป่งๆอย่างนี้ด้วยนะ เห็นไหม แล้วก็แบบ แล้วเราจะใช้หนังยางนะ ช่วยนิดนึงนะคะ ก็คือใช้หนังยางอะมัด ไปเลย นะคะแบบนี้ นี่ แล้วก็มัดไปเลย
Convincing me this cannot be. Trying to find another way.
หลังจากที่เรามัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
Think my head always knew it.
เราจะดันมันขึ้นไปนิดนึง แล้วเราก็จะหนีบ
Let go, I couldn't do it without falling apart. So give me something, give me something now. Oh, give me a fix, tell me if it's whatever that's wrong. So give me something, give me something now.
แถมอีกนิดนึงนะคะ ก็คือเราก็แค่ม้วนขึ้นไปนะคะ แบบนี้ เนี่ยม้วนขึ้นไปแบบนี้ ที่หนีบนะคะ หนีบเข้าไป
How much you mean to me. I can get my
แล้วก็ปล่อยลงไปเลย
how we used to be.
เราจะทิ้งไว้ที่ข้างหนึ่งเยอะกว่าอีกข้างหนึ่ง จะได้เห็นว่า เอ้ย เรามีการหนีบอยู่ข้างในนะ อะไรอย่างเงี้ย
Tearing me apart. Oh, I'm running away from escaping dreams of yesterday. Oh, convincing me this
นะคะ อันนี้
trying to find.
โอเค ก็จบไปแล้วนะคะ เชอรี่คิดว่าที่เชอรี่เอามาแชร์ให้ทุกคนในวันนี้เนี่ย มันก็เป็นเหมือนกับ basic นะคะ แล้วก็สามารถที่จะไป adapt หรือไปเพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ย ให้มันเหมาะกับเรามากขึ้น ให้มันเป็นสไตล์เรามากขึ้น ให้มันแบบมีอะไรมากขึ้นได้นะคะ เชอรี่คิดว่าแกนของการหนีบอันนี้ก็คือทำยังไงก็ได้ให้มันดูไม่ตั้งใจแล้วมันจะสวยนะคะ ก็ถ้าเชอรี่สอนงงๆหรืออะไรไปบ้างก็ขอโทษทุกคนไว้ก่อนเลยนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เชอรี่ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe มีความหมายกับเชอรี่มากจริงๆ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย
So give me something, give me something, give me something. Yeah.